ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กเถาเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กิจแล้วเย่มชม วันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรางวัลคลิปนี้ผู้ชมเอาคลิปที่ผมบอกว่าลงคลิปไปเมื่อเช้าเนี่ยว่าเออแจกคลิปเมนแจกเพชรเมนยูดีไว้ผู้ชมครับก็ เราก็จะมาแจกรางวัลกันผู้ชมนะครับผู้ชมผมก็เคลียร์ข้อความเคลียร์อะไรเสร็จหมดแล้วล่ะ ก็คือนั่งจัดการข้อความที่ว่าโดน คือข้อความไหนที่โดนระงับ หรือว่าโดนไว้ตรวจสอบหรือว่าข้อความหายเนี่ยพี่ก็เอาขึ้นมาให้หมดเลยผู้ชมครับเดี๋ยวพี่ก็จะไปสุ่มกันผู้ชม ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีวันนี้แจกบัตรแกหน้าห้าใบนะผู้ชมมูลค่าใบละยี่สิบบาท ขอไปเร็วหน่อยกันสองทุ่มกว่านะผู้ชมครับพอดีว่าพี่เพิ่ง ไปเสิร์ฟข้าวไปอะไรกลับมาผู้ชมครับก็ติดธุระนิดนึงก็เลยมาดึกนิดนึงผู้ชมครับเดี๋ยวจะพยายามรีบทำให้เสร็จเร็วพี่จะไป stream นะครับผู้ชม stream ช่อง PJTP สองนะมาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคอมเมนต์ผู้ชมครับคนแรกเป็นใคร อ่า แปด น่าจะตั้งชื่อเดียวกับชื่อเฟซเลยมั้งเนี่ยครับน้องก็โอเคน้องเป็นคนที่ได้นะครับผู้ชมก็โชคดีจริงๆคนหนึ่งเดี๋ยวพี่ขอซื้อบัตรไก่หน้าก่อนพี่เติมเงินเข้าไปละ แน่นอนว่าพี่ซื้อเว็บขั้นเทพคุณผู้ชม โอเคแล้วก็เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้พี่มี อะไรจะบอกคุณผู้ชมว่าเว็บขั้นเทพมีของดีเข้ามาคุณผู้ชมไม่รู้หมดยัง ถ้ายังไม่หมดพี่จะบอกคุณผู้ชมครับ โอเคเลขบัตรไก่หน้าคุณผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้พี่ก๊อป ยู ไอ ดี น้องเข้าไปยัง เดี๋ยวลืมคุณผู้ชมลืมก๊อป ยู ไอ ดี เช็ค ยู ไอ ดี ตัวเองด้วยนะคุณผู้ชมว่าเวลาเม้นถ้า ยู ไอ ดี ผิดพี่จะแจกไม่ได้นะครับนี่ เรียบร้อยโอเค น้องคือคนที่ได้นะคุณผู้ชมถึงจะเล็กน้อยสำหรับรางวัลในช่องพี่แต่ว่ามันก็นะครับพี่ก็แจกทุกวันเสาร์อะ ถ้าเกิดน้องออกมาเม้นบ่อยๆน้องก็มีโอกาสได้คุณผู้ชมคนใหม่คนเก่ามีโอกาสหมดคุณผู้ชมใครที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจคุณผู้ชมครับไปหาเพื่อนมาติดตามพี่หน่อยถ้าเกิดแสน sub เดี๋ยวพี่จัดหนักให้เลย ถ้าเกิดถึงแสน sub เดี๋ยวพี่จัดหนักแจกเต็มเลยครับน้องไม่ต้องห่วง ปะสุ่มคนต่อไปคุณผู้ชม ตุ้มเดินงง ไม่ได้ไม่เป็นไรครับอ๋อได้ครับน้องได้แล้ว ยินดีด้วยนะครับ น้องคือผู้โชคดีคนต่อไปนะผู้ชม เสียงเหมือนข้างบ้านพี่เปิดเพลงแล้วน้อง งานนี้พี่จะโดนลิขสิทธิ์ไหมครับนี่ อืบ เลขเก้าไม่มา อืมเรียบร้อยครับน้องเติมให้แล้วนะครับ ป่ะ ไปดูครับคนที่ สาม ตุ้มใครเอ่ย อ่ามันจะเป็น เอฟ ซี ใหม่เที่ยวนี้ เอฟ ซี ใหม่ได้สามคนเลยครับนี่ เห็นไหมครับว่า เอฟ ซี ใหม่ก็มีโอกาสได้นะเห็นป่ะเที่ยวนี้คือ เอฟ ซี ใหม่ออกสามคนเลยเห็นป่ะ จะไม่เราจะหาว่าเอ้ยมีแต่ เอฟ ซี เก่าอะครับพี่ที่ได้ เอฟ ซี ใหม่ไม่เห็นได้เลย เอฟ ซี ใหม่ก็ได้นะครับนี่ออกสามคนเลยวันนี้ เอฟ ซี ใหม่ทุกคนเลย มา ไปดูคุณผู้ชมคนที่สี่ ตุ้ม เอฟ ซี ใหม่อีกแล้วคุณผู้ชม เฮ้ยวันนี้ เอฟ ซี ใหม่ออกเยอะเนี่ย ดีแล้วครับดีดีดี แบ่งแบ่งกันไปครับ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จะได้ว่าได้เหมือนเหมือนกันผู้ชมเป็นการสุ่มนะครับคือเป็นเว็บสุ่มนะพี่ไม่ได้สุ่มเองถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนพี่สุ่มเองนะพี่ก็จะเลือกเลือกเลือกเอาว่าพี่จะเอาใครอย่างเงี้ยแต่พี่ว่าเป็นเว็บสุ่มดีกว่าเพราะว่ามันลุ้นแบบว่ามันแล้วแต่ดวงด้วยผู้ชมว่าเอ้ยน้องดวงดีแค่ไหนน้องฟาร์มบุญมาขนาดไหนน้องแบบ เอ้ยใช้ดวงหมดยางโอเค คนนี้ก็ เอฟ ซี ใหม่เหมือนกันผู้ชม อยากได้ครับไม่เคยได้เลยโอเคน้องได้แล้วครับ ทีนี้จะบอกไม่เคยได้เลยไม่ได้แล้วนะเที่ยวนี้น้องได้ไปแล้วเป็นคนสุดท้ายด้วยผู้ชม ก็ พี่ก็จะเติมให้ผู้ชมแบบนี้ สำหรับใครที่พลาดโอกาสนี้ไปหรือไม่ได้ผู้ชมไม่ต้องเสียใจครับ พี่ยังแจกอีกนะผู้ชมวันเสาร์หน้าไม่แน่ว่าคือไม่จำเป็นว่าพี่จะแจกเขาว่าวันเสาร์นะผู้ชมครับก็จะมีช่วงที่แบบว่า อย่างวันที่ยี่สิบสองเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นกลางอาทิตย์เนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดช่วงนั้นคือเงินพี่ออกพี่ได้เงินจาก YouTube พี่ก็จะมาแจกอีกรอบนึงแล้วก็วันเสาร์ก็แจกรอบนึงแล้วก็ช่วงกลางเดือนเงี้ยคือแบบว่าถ้าเกิดช่วงไหนที่พี่ได้เงินเดือนออกอ่ะพี่ก็จะมาแจกอีกเพราะว่าหลักๆที่แจกอ่ะคือจะเป็นเงินจากงบส่วนตัวของพี่เองเป็นงบเติมเกมแล้วก็ เป็นรายได้จากการทำ YouTube เนี่ยผู้ชมครับแล้วก็รายได้จากโปรโมทช่องอะไรเงี้ยพี่ก็จะเอามาแจกแจกแจกให้ เอฟ ซี ผู้ชมว่าถ้าเกิดมีคนจ้างงานพี่อย่างเงี้ยพี่มีงานทำพี่ก็เอามาแจกแบ่งมาแจกให้ เอฟ ซี ผู้ชมครับก็นะครับเป็นการแบบช่วยๆกันผู้ชม ส่วนถ้าใครอยากเล่นกับพี่ก็คือพี่ stream เพจ PJ TPE สองผู้ชมส่วนรหัสนี่คือรหัสผู้ชมใครที่สนใจซื้อรหัสแบบดีๆผู้ชมก็มาดูได้ผู้ชมครับ ราคาราวนี้ผู้ชมครับ สี่พัน นี่น่าจะได้รหัสอะไรเอ่ยขอดูหน่อยขอเช็คหน่อย โอ้เยอะมากผู้ชม สินค้าที่เกี่ยวข้องอ๋อ ดูรายละเอียดสินค้าได้ผู้ชมใครที่อยากรู้ว่ามีอะไรบ้างพี่ก็ดูนะผู้ชมโอ้มีหัวคาบุกิมีกล้ามทองด้วยเหรอ ว้าวใช้ได้ผู้ชม ตัวละครเยอะ ผมสนใจปืนมากกว่าไม่ค่อยสนใจชุดเท่าไหร่นะ อืมแซวมีชุดสิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่สิขั้นสูงซีซั่นสองป่ะ เหมือนใช่นะ เฮ้ย รหัสนี้เหมือนจะเอาเรื่อง ขอดูหน่อยมีเสื้อแรกๆไหม เฮ้ยมีชุดกระต่ายด้วยแซวมีหัวกระต่ายแบบพี่ด้วยนะครับเนี่ยทรงนี้ ไม่เห็นซีซั่นสูงซีซั่นแรก ไม่รู้มีเปล่า แต่ที่แน่คือมี pre-order ด้วยผู้ชม อยากรู้อะไรก็มาดูเอาเลยผู้ชมว่าอันนี้คือพี่มาดูเล่นๆนะมีโพลิงด้วย โอเคสัตว์เลี้ยงมีครบโอ้ มีของแรอยู่ด้วยนะเนี่ย อันนี้เป็น pre-order ของซีซั่นสูงวันสิ้นโลกนะผู้ชมครับก็คือเป็นของที่เป็น pre-order เลย ตึงอยู่อันนี้ครับผู้ชม โอ้ยมีสกาไททันด้วยผู้ชม อืม โอเคครับดูแค่นี้พอใครอยากได้ก็มาหาซื้อเองผู้ชมที่พี่จะพามาดูจริงๆคือ item code นี้ พี่เห็นเขาว่ามีโค้ด ซองม่วงมาขายแล้วที่พี่จะพามาดูนี่คือโค้ดซองม่วงหมดไปเลยเอ้าอาร์คหมดไปแล้วเอ้า ไม่เห็นรู้มีอาร์คถาวร โค้ดอาร์คถาวรหมดไปแล้วเหลือโค้ดซองม่วงหกร้อยเก้าสิบเก้าเพชรผู้ชมเอาถาวรผู้ชมของจำนวนจำกัดผู้ชมไม่รู้มีกี่ชิ้นตอนนี้ แต่ว่าถาวรจริงๆผู้ชมครับถ้าเกิดซื้อไปคือน้องจะได้ถาวรเลย สำหรับใครที่อยากได้ซองม่วงแบบถาวรเนี่ยเป็นเจ้าของผู้ชมไม่อยากเติมในเกมไม่อยากลุ้นในเกมก็ สามารถซื้อได้ผู้ชมเว็บขั้นเทพมีขายผู้ชม โอเคคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ผู้ชมครับผมแจกหมดแล้วผู้ชมครับก็ ถ้าใครอยากจะเข้าเว็บขั้นเทพมาช็อปใช้จ่ายซื้อของหรือจะมาดู ไอ ดี ดูอะไรผู้ชมหรือดูบัตรเติมเกมผู้ชมก็หรือสุ่มรางวัลต่างๆก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปพี่เลยผู้ชมครับใต้คลิปพี่ตรงรายละเอียดเพิ่มเติมมีลิงก์อยู่ผู้ชมสามารถเข้ามาดูกันได้ผู้ชมพี่ไปแล้วบ๊ายบาย